้องไว้ไม่ให้ไม่หลูก,กูนะป้าพาถ่ายวิดีโอด้วยไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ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  หอมแก้มกันดิหอมแก้มกันดิหอมแก้มน้องดิหอมไหมต้องหอมไหมเหอมแน่น้องเปลี่ยนด้ยห้ใ้อหนเี่ยะ